ยักษ์ใหญ่T-S 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์วันนี้ก็ยังอยู่ป่ายางนะคะ แปลงนี้ก็30ไร่ทั้งตัดทั้งซอย ตัดด้วยซอยด้วย ทุกปีก็16 17ชั่วโมงประมาณนั้น ไม่เกิน เกินก็เกินสักชั่วโมง เผื่อรุนเผื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีลื่นนิดนึง แต่ปีนี้น่าจะไม่ลื่นแล้วค่ะ เพราะว่า แล้งแล้งมากเลยปีนี้ ทุกปีมาช่วงนี้นะคะ เราตัดช่วงนี้เลย ฝนตกอยู่นะ แล้วมันก็จะลื่น เพราะข้างๆนั่นน่ะ มันจะเป็นดินเหนียว มันเป็นทรายคนเหนียวอะไรประมาณเนี้ย มันจะลื่นมาก มันเป็นที่แข่งที่ลาดเอียง แล้วก็ ปีนี้นะอย่างที่บอกคือแล้งแล้งจริงๆ อันนี้วิ่ง5เที่ยวนะคะ ซอยนี่วิ่งไม่แน่ใจพี่ขับจะวิ่งเที่ยวเดียวหรือสอง ต้องดูไปก่อน เพราะว่าต้นยางมันเล็ก ถ้าวิ่งเที่ยวเดียวมันไม่น่าจะเชื่อม แต่ทุกปีอะ เอาวิ่งเที่ยวเดียว ก็เลยประมาณ17ชั่วโมง 16 17ประมาณเนี้ยค่ะ30ไร่ แล้วก็ ปีนี้นะอย่างที่บอกได้เข้าแล้ว แต่ปีหน้าไม่แน่ใจเหมือนว่าจะได้เข้าไหมนะ เพราะว่าเขามีโครงการที่เขาจะขาย คือเขาดูราคา ถ้าราคาอย่างที่เขาต้องการที่เขาตั้งไว้อะเขาขายแน่ เขาปล่อยแน่ แต่ถ้าราคายังไม่ได้อย่างที่เขาต้องการ คือเราก็ยังได้ตัดหญ้าอยู่ ตอนนี้เจ้าประจำนะคะ ปีหนึ่งเราจะตัด2ครั้ง 2ครั้ง3ครั้ง แล้วแต่เขาเลย แล้วแต่คนตัดยางว่ารกไหม คนตัดยางบอก ว่าถ้ารกก็ ให้เรียกรถตัดยางมาเลย อ๋อ ปีที่แล้ว ไม่ใช่ปีที่แล้วดิ ปีแล้วก่อนตัด3ครั้ง รกเร็วค่ะแปลงเนี้ย แล้วตรงนี้นะคะ ทุกปีจะไม่เคยลงได้หมด จะลงได้แค่ขอบๆถึงเนี่ยเลย ได้ประมาณอกยางนึงอะได้แค่นั้นนะเพราะว่ามันน้ำมันขัง น้ำมันคลึงมันขังเป็นน้ำเลยอะค่ะ แต่ปีนี้ลงได้หมดด้วยความที่ แห้งจัดแล้งจัดแบบ จัดเลยอะ บอกตรงเพราะว่า อย่างคูที่เขาขุดไว้อะ จริงๆอะทุกปีน้ำมันอย่างน้อยๆแล้งขนาดนี้น้ำมันก็จะมีสักถึงตะตุ่มได้ ปีนี้ไม่มีเลยค่ะ แห้งกรอบหมดเลย แห้งจริงๆจังๆ แห้งมาก อันนี้เพื่อนขับแกยังใช้เพลาเดียวอยู่นะ ที่ลาบๆแบบเนี้ยเกียร์หนึ่งเพลาเดียว เดี๋ยวเราตรงนี้ก่อนนะพาไปดูที่บอกว่า คูกั้นที่มันแห้ง ปกติน้ำตรงเนี้ยช่วงหน้าฝนนะมันจะแบบท่วมตลอดเพราะน้ำมันจะไหลลงมาจากเขา นี่ ตรงเนี้ย มันจะไหลมาจากข้างบนนู้นเลยลงมาน้ำจะเต็มตลอดถึงหน้าแล้งเงี้ยน้ำก็ยังมีตลอดมีไหลมาตลอดแต่ปีนี้บอกตรงเลยแห้งจริงๆยุงเยอะจังเช้าๆเนี่ย หญ้าอ่อนดี นี่ค่ะเดี๋ยวพี่คนขับแกก็จะไล่ไปเรื่อยๆ นี่ตรงนี้เพราะน้ำอย่างตรงคูตรงคลองมันไหลมันจะไหลเข้าคลองใหญ่นู้น ตรงนี้นะเพราะมันจะล้นมามันจะมาตรงนี้จะท่วมแฉะขังตลอดปีเลยอ่ะ อย่างเหมือนตอนแบบหน้าแล้งมันก็แบบไม่แล้งจริงๆ ปีนี้ คือทุกปีคือมาแบบ มันแล้งแต่ว่ามันก็ยังขังมันก็ยังแฉะมันจะเป็นแบบ ลงแล้วเละ เละมาก ก็เว้นไว้มีปีนี้ค่ะที่ได้ตัด แต่ช่วงเช้าๆงี้ดีอย่างค่ะ น้ำค้างลง หญ้าแบบนี้เนี่ยขนาดนี้คือกำลังใช้ เกียร์หนึ่งสบายเพราะว่ามัน หญ้ามันกรอบดีมันหญ้ามันไม่อ่อนมากแล้วก็ไม่บางมาก กำลังสวย <laughs> อาการวิ่งเกียร์หนึ่งนะ เพราะถ้าบางกว่านี้หญ้าบางกว่านี้แล้วก็ ต้นอ่อนกว่านี้อันนั้นน่าต้องใช้โลเพราะว่ามันจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่มันจะ ลู่ตาม ใบมีด แต่เนี่ยหนาๆแบบเนี้ย ไม่ได้หนามากนะไม่ได้หนามากขนาด <laughs> ไอ้หนามากก็ต้องใช้โลบางมากก็ต้องใช้โล แปลกนะคะ แต่ถ้าปกติแบบนี้ถือว่าปกติใช้เกียร์หนึ่งวิ่งสบายเลย อย่างที่บอกค่ะถ้าหนามากเนี่ยคือ ใช้เกียร์หนึ่งมันขาดมันก็ไม่หมดไง มันแน่นมันหนามาก บางมากมันก็แบบมันวิ่งผ่านไปมันก็แบบ slope ตามเครื่องตัดหญ้าแบบ หลายเรื่อง อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของคนขับนะ นี่วิ่ง5เที่ยวนะคะโอเคค่ะ เรา อีกละเพราะว่าไม่มีที่กำบังค่ะอันตราย แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณพี่เพื่อนที่กดติดตามนะคะ คือช่วงนี้ยังไม่มีอะไรมากมายให้พี่เพื่อนตัดไปก่อน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ